ชิ้นอย่างเงี้ยเบิกส่วนเท่าไหร่ อันนี้คือของเดิมโรงงานนะครับ ดูดิ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะ โอ้โห เยอะจัดนะครับ ด้านบนนะเห็นไหมฮะ ลงใหม่เยอะมากนะครับทางด้านนี้ โอ้โห ดูดิฮะ ของใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ พวกแผงประตูบานประตูต่างๆนี่ครับโตโยต้าคอร์สนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถอดทำไม เปลี่ยนทำไมครับ อันนี้คือเป็นงานถอดนะก็ดูดิฮะ คือสีนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีแตก ไม่มีหัก กระจังหน้าอยู่ครบทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยอ่ะนะครับ ดูดิ แม่เจ้า สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับร้านอะไหล่ระหว่างทางนะครับ ก่อนจะไปรีวิวรถแถวภาคอีสานเหนือนะครับ ก็แวะมารีวิวที่นี่ก่อนนะครับ เนื่องจากเจ้าของได้แจ้งว่ามีอะไหล่นะครับ ลงใหม่เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าแม็กไลเนอร์แก้มบานประตูทุกอย่างนะครับ มีของลงมาใหม่ๆแบบเอี่ยมๆหลายชิ้นงานมาก เริ่มจากแม็กไลเนอร์ก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าของใหม่หลายชิ้นจัดๆเลยนะครับนี่ฮะมีมิตซูนะครับ แล้วก็มีโตโยต้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นรีโวนะครับ มีมิซูและมีโตโยต้ารีโวนะครับ แล้วก็นี่เออเป็นมาสด้านะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่ ประตูนะฮะ มาสด้า บี ที ห้าสิบ Pro สี่ ประตู แล้วก็ฟอร์ดคือจริงๆใส่ด้วยกันได้นะครับมาสด้ากับฟอร์ดคือใส่ด้วยกันได้หมดเลย มันอยู่ที่เอ่อจะใส่ยี่ห้อไหนนะฮะ แต่จริงๆใส่ด้วยกันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นบล็อกเดียวกันเนาะ แล้วก็ D-Max Cab นะครับ นี่ ก็ถามกันเยอะนะครับ D-Max หัวเดียวนะครับ D-Max Cab อันนี้ก็เป็นหัวเดียวนะครับ D-Max Cab ก็มีอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ Toyota นะครับสี่ประตูนะครับ นิสสันโอ้โห ก็มี นะครับ ทางด้านนู้น โอ้โห ดูดิ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยฮะ นี่ครับนิสสันนาวาร่านะครับ นี่ครับ ใหม่จัดนะเนี่ย ดูสิ โอ้โห โคตรใหม่ นะครับ มี D-Max โอ้โห มีตรงนู้นก็นิสสันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ของใหม่เยอะมากนะครับ นั่นก็ใหม่ๆนะครับโตโยต้า อ่ะแต่ย้อนกลับทางด้านนี้นิดนึง D-Max สี่ประตูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว อ่อโฉม Gen หนึ่ง Gen สองเนาะประมาณนี้มาสด้านะครับ แล้วก็มิตซูบิชิไททันนะครับ อ่อตัวนี้น่าจะเป็นโฉมอ่ายังเป็นหลังโค้งอยู่นะครับนี่ฮะมันจะเป็นแม็กไลเนอร์โค้งๆอย่างเงี้ยโฉมหลังโค้งสี่ประตูนะ อันนี้นะครับ แล้วก็นิสสันนาวาร่านี่เยอะอยู่นะนาวาร่าเยอะจัดเลย นะครับ นี่ก็โตโยต้าโอ้โห คือของใหม่ทั้งนั้นอะแล้วดูอันนี้ดิ ดูงานชิ้นนี้นะครับนี่ฮะ คือต้องบอกว่าใหม่จัดนะครับ อันนี้คือในกล้องเนี่ยมันอาจจะมีคราบมีอะไรนะครับ แต่ว่าตัวเป็นๆของเขานะครับ ต้องบอกว่าสวยจริงนะครับ ใหม่จัดๆอย่างทางด้านนี้ก็สวยนะ ดูสิ เป็นงานแบบชิ้นใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีฟอร์ด แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เป็นโตโยต้า รีโวเหมือนกันนะครับรีโวเยอะมากนะครับที่ลงมา จากคลิปก่อนนะครับมันไม่เยอะขนาดนี้นะครับคลิปนี้สังเกตดูนะครับพวกโตโยต้า รีโวนะครับจะเยอะมากๆก็มีทั้งสี่ประตูแล้วก็ cab อันนี้ก็สี่ประตู โอ้โหดูสินี่ครับทางด้านนี้เยอะเลยแล้วก็มิตซูบิชิตัวนี้น่าจะเป็น ซี เอ็น จี นะครับเป็น cab อ่าเป็นแม็กไลเนอร์ ซี เอ็น จี โรงงาน แล้วก็โตโยต้าวีโก้ แชมป์นะครับเป็นแชมป์เอ่อ ซี เอ็น จี เหมือนกันเดิมโรงงานแล้วก็ทางด้านนู้นนะครับนู่นเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับมีแต่ของใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่างทางด้านนี้โตโยต้าลงใหม่เยอะมากพวกวีโก้แชมป์นะครับเลโวก็จะอยู่เอ่อทางด้านซีกนู้นนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นวีโก้แชมป์ซะเยอะเนี่ยฮะ สี่ประตูนะครับ cab คือ ทางด้านเนี้ยเยอะมากๆนะฮะดูดิใหม่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โหดูสิครับ มา มีแต่ของเอ่อใหม่ๆนะที่ลงมาชุดนี้อ่ะต่อไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันชนหน้าลงใหม่ๆ เอี่ยมๆดูดิฮะชิ้นงาน <laughs> แล้วต้องบอกว่าราคาอยากได้นะครับดูดิฮะนี่คือชิ้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับสตาร์ทเจ็ดร้อยผมถามเลยสิคือคุณจะไปทำอะไรกับมันได้เนี่ยอ่ะผมถามหน่อยนะครับดูดิ ฉันไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับเนี่ยคือสีตรงร้อยน็อตลงได้เลยบางชิ้นงานนะคือไม่ต้องเก็บราคาสตาร์ทเจ็ดร้อยนะครับก็มาเลือกเอานะครับถ้าให้ผมแนะนำนะมาเลือกมาคัดเอาดีกว่านะครับอย่างเขาจะแบบว่าโซนเนี่ยเจ็ดแปดร้อยสตาร์ทประมาณเนี่ยถ้าเราคัดเป็นดูเป็นนะครับเราก็ได้ของถูกของดีเอาไปใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คัดให้เขาคัดให้เนี่ยราคาอาจจะ max เลยนะครับชิ้นอย่างเงี้ยสูงสุดอาจจะพันห้าเงี้ยครับเขาก็จัดมาเลยพันห้าแต่ถ้ามาคัดเองนะอันนี้ผมไกด์นะมาคัดเองคุ้มกว่าแน่นอนทางซีกนี้ก็ใช่นะครับลงใหม่ทั้งนั้นเลยนะฮะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้รู้ทุกรุ่นหรือจำได้ทุกรุ่นนะครับใครที่มองเห็นหรือว่าต้องการชิ้นไหนเนี่ยผมแนะนำนะครับติดต่อมาอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าผมจำได้ไม่หมดนะครับมันหลายรุ่นหลายคันเหลือเกินนะครับดูสิฮะนี่ยังไม่หมดนะมีอีกซีกหนึ่งทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูไกลๆตรงนู้นเลยเดี๋ยวพาไปดูนะฮะทางด้านนี้ก็จะประมาณนี้นะพวกกันชนใหม่แล้วก็แม็กไลเนอร์ที่ลงใหม่ๆนะครับทั้งกระบะเก๋งทุกอย่างครบหมดอะแถวนี้นะครับทางด้านนี้นะครับพวกแก้มนะครับรถเก๋งรถกระบะนะครับก็ลงใหม่เช่นกันนะทางด้านนี้แต่ต้องบอกว่าชิ้นงานอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับอาจจะมีรอยบุบมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่า หลักๆแล้วเนี่ยคือมันได้บางโรงงานนะครับเดิมบางจัดๆเลยคือไม่มีการเคาะปะผุทำสีอะไรนะครับมันก็ได้ของเดิมไปนะครับบางชิ้นน่ะไม่ต้องทำอะไรนะครับบางชิ้นอาจจะต้องเอาไปทำบ้างอะไรบ้างก็ตามสภาพงานเนาะประมาณนั้นนะครับ ชิ้นพวกนี้นะครับก็สตาร์ทหลักร้อยเช่นกันนะไม่ได้แบบว่าแพงขนาดนั้นนะสตาร์ทหลักร้อยทั้งนั้นอะแถวๆเนี้ยโซนเนี้ยนะครับพวกประตูแฮชแบ็กนะครับเนี่ยฮะ ใช่หมดเลยยาริสเอ่ออะไรกันมียาริสที่ผมรู้ละหนึ่งมีมาสด้าสองมาสด้าสาม นะครับมิลาดก็เป็นพวกแฮชแบ็กนะทางด้านนี้กันชนหน้าที่ผมบอกว่าลงใหม่เพิ่มเติมมีอีกเยอะมากมายครับดูสิครับจนไปถึงตรงนู้นเลย รถเก๋งรถกระบะแฮชแบ็กห้าประตูแล้วเนี่ยคือครบหมดจบตรงนี้แน่นอนนะครับดูดิ คือมีแต่ใหม่ๆอ่ะโอ้โหแล้วดูชิ้นนี้ ดูดิฮะเจ็ดร้อย คือมีแค่รอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆเท่านั้น แล้วทางด้านนี้โอ้โห โหอันนี้อะไรเนี่ยหยดน้ำ <laughs> ใหม่จัดเลย นะฮะ เออโอเคเลยแหละผมว่าของเยอะมากๆนะรอบนี้ของดีกว่ารอบที่แล้วที่มารีวิวเยอะเลยนะครับเพราะว่าผมสังเกตดูจากชิ้นงานเนี่ยต่างๆนะครับดูสิครับ มันต้องบอกว่าหลายๆชิ้นเลยนะใช้คำว่าหลายๆชิ้น ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วอะนะฮะอาจเต็มที่อะผมให้ขัดทำสีนิดๆหน่อยๆก็คือหรูแล้วสวยแล้วแล้วมันไม่มีชิ้นไหนที่แตกหักเลยนะครับต้องเรียนอย่างนั้นแล้วก็กันชนหน้าบวกกระจังหน้านะครับที่แบบเป็นครบเซตเลยนะครับมี ดีแม็ก มาใหม่ที่แน่ๆละ Suzuki Swift นะครับมีเอ่ออะไรอะโหโตโยต้า มี เอ็ม จี โอ้โหมีหลายชิ้นงานนะนะครับอันนี้ก็คือใหม่ๆนะนี่ครับเข้ามาใหม่ๆอย่างนี้เลยนะฮะมีอีกเยอะเลยนะลักษณะแบบนี้ที่มันเป็นครบเซตแบบนี้ฮะ Vios Yaris ตัวใหม่นะครับโอ้โหดูสิ ดูชิ้นนี้ดิฮะโอ้โห โคตรสวยครับ สวยจริงอะไรจริงนะจะมารีวิวที่นี่นะครับไม่เคยรีวิวไอ้กลุ่มพวกนี้เลยนะครับพวก rack พวกอะไรเงี้ยคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับเจ้าของเนี่ยขายถูกมากๆนะถูกกว่าร้านอะไหล่อ๋อที่ขายลักของลักษณะเนี่ยทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลากลางนะครับดูดิ เนี่ยเป็นพวกเพลาขับเพลากลางนะฮะ rack นะครับพวกเนี้ยแล้วก็พวกโครงคานนะครับต่างๆนะครับคือพวกชิ้นงานเหล่านี้เขาไม่ได้ขายเป็นหลักนะครับก็มีติดมาบ้างนะครับดังนั้นมันก็ราคาจะถูกนะครับกว่าท้องตลาดที่ขายอะไหล่ลักษณะนี้ทั่วไปนะครับใครสนใจชิ้นไหนนะครับก็ลองโทรมาสอบถามดูหรือถ้าอยู่ใกล้นะครับก็เข้ามาคัดดูได้นะครับสำหรับชิ้นงานเหล่านี้อย่างทางด้านนี้นะที่บอกไปนะครับเมื่อต้นคลิปว่ากันชนที่แบบว่าเป็นของแบบใหม่ๆนะครับแบบงานดีๆก็คือจะอยู่ทางด้านนี้เลยนะครับซีกนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับกันชนหน้ากันชนหลังคือตรงเนี้ยมีครบนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปนะครับเป็นชิ้นงานที่แทบจะไม่ต้องไปเก็บไปทำอะไรเลยแล้วก็มีพวกโป่งนะทางด้านนู้นนะครับไกลๆเลยนะครับมีโป่งนะครับโป่งหน้าโป่งหลังอะไรพวกเนี้ยนะครับเยอะจัด โอ้โหคือต้องบอกว่าชิ้นงานแถวนี้นะครับเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรจริงๆนะจากที่ผมดูนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะ นี่อย่างเงี้ยนะครับ ดูสิครับ <laughs> เป็นไง คือแบบไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอ่ะโอ้โหดูดิ สวยจัดสวยเวอร์นะครับอันนี้ ก็อาจจะมีถลอกบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างที่บอกไปนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่แตกไม่หักแล้วก็เป็นของแท้เดิมโรงงานนะครับประมาณนั้นแล้วก็ข้างหลังนู้นนะฮะทางด้านนู้นก็จะเป็นเกี่ยวกับกันชนหลังนะครับของพวกรถกระบะนะครับลงใหม่เยอะเหมือนกันนะครับก็จะปนๆกันไป ดีแม็ก Vigo นะครับส่วนใหญ่นะจะเป็น ดีแม็ก Vigo นะด้านนั้น โอ้โหมาดูทางด้านนี้ครับ นี่ทีเด็ด โอ้โหดูสิครับ เป็นไง แม่ คือผมถามหน่อยเบิกศูนย์อย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่ฮะเนี่ยชิ้นอย่างเงี้ยเบิกศูนย์เท่าไหร่อันนี้คือของเดิมโรงงานนะครับดูดิ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะโอ้โห คือเอานะผมมองว่าคุ้มอ่ะนะฮะใครที่ต้องการชิ้นงานลักษณะแบบนี้นะครับไม่ต้องไปเก็บไปทำนะครับเนี่ยดูสิ นี่คือสีเดิมโรงงานนะครับสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะลองดูนะครับชิ้นไหนที่มองหาอยู่นะครับหรือว่า ถูกใจนะครับหรือแนะนำได้เลยครับตรงนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน มันต้องมีคนถามอ่ะวิของลงใหม่เยอะมากข้างหลังโอ้โหไม่ได้มาดูนานนะครับ นี่ฮะดูดิ โอ้โห โอ้โหทางด้านนู้นอีกนะครับทางด้านนู้นก็ลงใหม่ นี่ครับของลงใหม่เยอะมากนะครับกระจังหน้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะกันชนแบบฟูนะครับฟูกันชนพร้อมแบบพวกอ่าบางอันก็มีสปอตไลท์มีโคมนั่นนี่นู่นนะครับรวมไปถึงพวกรังผึ้งต่างๆนะครับนี่ฮะลงใหม่ เยอะจัดนะครับด้านบนนะเห็นไหมฮะลงใหม่เยอะมากนะครับทางด้านนี้ โอ้โหดูดิฮะของใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับพวกแผงประตูบานประตูต่างๆนะครับ เนี่ย งานใหม่หลายชิ้นมากๆนะครับคือแทบจะทั้งหมดละมั้งฮะผมว่านะครับดูดิ โคตรจะเยอะเลยนะครับทางด้านนี้ ต้องบอกว่าแม่ใครที่มองหาแล้วมันไม่ครบนะเมื่อครั้งก่อนนะครับที่มารีวิวนะครับลองติดต่อกันเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ทางร้านไว้ให้เพิ่มเติมเนาะแล้วก็ปักหมุด location นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวลองเอาติดต่อมาสอบถามกันอีกทีทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นกันชนนะครับงานถอดนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็น Raptor นะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูข้างในนิดนึงนะครับ โอ้โหดูสิฮะพวกมอเตอร์นะครับยังอยู่ครบเลยอ่ะนะฮะ โอ้โหนี่คือของใหม่นะ คือผมไม่แน่ใจว่าเขาถอดเปลี่ยนเป็นอะไรนะฮะ น่าจะเปลี่ยนแปลงหน้ากันนะครับเปลี่ยนโฉมข้างหน้ากันนะครับ นี่ฮะเป็น Raptor นะครับ แต่ว่ามันไม่มีไอตัวเนี้ยมันก็เลยงงๆเนาะดูเวอร์ๆหน่อยครับ อ่ะแต่เป็น Raptor ปียี่สิบสี่นะประมาณนี้นะครับเราก็ชิ้นถัดมา อันนี้เป็น Revo นะครับโฉมแรกนะครับ น่าจะใช่เอ๊ะ ไม่โฉมแรกกับโฉมสองนะประมาณนี้ไม่ไม่ไม่ชัวร์นะเพราะว่ากระจังหน้าตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับประมาณนี้นะงานเหล่านี้นะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะสตาร์ทอยู่ประมาณ สามพัน นะครับก็บวกลบอยู่กับสภาพอีกทีหนึ่งเนาะประมาณนั้นนะครับอย่างตัวนี้นะครับน่าจะไม่ถึงนะครับ สามพัน นะประมาณนี้แล้วก็ทีเด็ดอันนี้เลยคอร์สยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะแถวๆนี้ นี่ครับ Toyota Cross นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถอดทำไมเปลี่ยนทำไมครับอันนี้คือเป็นงานถอดนะก็ดูดิฮะ คือสีนะครับไม่มีถลอกไม่มีแตกไม่มีหักกระจังหน้าอยู่ครบทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยอะนะครับดูดิ แม่เจ้าเอาโหอ่ะนี่ครับงานเหล่านี้นะครับสตาร์ทประมาณ สามพัน ไอ้พวกที่แบบ full กันชนน่ะนะครับพวกสปอตไลท์อยู่ครบนู่นนี่นั่นอยู่ครบเนี่ยมันก็จะสตาร์ทประมาณ สามพัน ถ้าอันไหนที่มันหลุดไปเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยที่มันไม่มีนะครับก็อาจจะมีลดราคาลงเหลือ สองพันห้าร้อย สองพัน บ้างแล้วแต่พันกว่าบาทนะประมาณนั้นโอ้โหมาดูที่เด็ดทางด้านนี้กันนะครับ เป็นฝาคาร์บอนนะครับงาน เหมือนงานแท้นะเดี๋ยวดูก่อน อืมเหมือนงานแท้แต่ไม่ใช่นะครับผมว่าแต่ใหม่นะใหม่มากเลยนะครับ อย่างเงี้ยสตาร์ท สามพัน นะครับงานคาร์บอนนะครับ เป็น D-Max สองพันยี่สิบ นะครับเป็นของใหม่อะไรฮะประมาณนั้นเป็น D-Max ตัวใหม่ นี่ครับดูดิสองชิ้นนะอย่างเงี้ยก็สตาร์ท สามพัน นะครับก็ลองต่อรองกันดูอีกทีนึงแล้วกันแต่ว่าไม่มีตำหนินะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะครับเนี่ยฮะ โอ้โหสวยจัดนะครับแล้วโอ้โหต้องบอกว่า <laughs> ก๊อปได้เนียนจริง คือโอ้โหอย่างกับงานแท้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะน่าจะประมาณนี้เพราะว่ามันยังมีไอชุดข้างหลังที่ผมบอกที่มาลงใหม่นะอีกเต็มเลยนะฮะก็พนักงานเขานะครับกำลังจัดของอยู่ด้วยนะครับก็ไม่อยากไปวุ่นวายหรือไปรบกวนเขานะครับก็รีวิวเฉพาะโซนข้างหน้าก่อนนะครับแค่ข้างหน้านี่ก็เหนื่อยแล้วนะครับเพราะว่าของใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นแม็กไลเนอร์นะครับบานประตูกระชนหน้ากระจังหน้านะครับแผงประตูต่างๆนะครับด้านหน้าเนี่ยก็เป็นของที่ลงใหม่เช่นกันนะครับก็ยังมีเหลือโซนด้านหลังอย่างที่บอกไปเอาไว้กลับจากรีวิวรถทางภาคอีสานนะครับเดี๋ยวผมแวะเข้ามาดูให้อีกทีนึงนะด้านหลังนะครับเผื่อมีใครสนใจชิ้นไหนเพิ่มเติมเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ใครที่มองหาชิ้นไหนอยู่นะครับที่ผ่านตาในคลิปที่ผมไม่ได้พูดนะฮะลองติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้นะครับทางร้านเนาะแล้วก็ปักหมุด location ต่างๆเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ